หายหน้า สิบ ปีมีลูกกับดาราดัง โฉมหน้าภรรยา ‘หนำเลี้ยบ’ เงาะป่าในตำนาน ลาหน้าจออาชีพใหม่ไม่ธรรมดา แฟนละครหลายคนคงเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเงาะป่าจากละครพื้นบ้านแล้วก็คือ ‘หนำเลี้ยบ’ ‘เสกศักดิ์ เนติลักษณ์’ ‘คูณฉกาจ วรสิทธิ์’ ‘ภิพัชพนธ์’ ‘อภิวรสิทธิ์’ คือคนเดียวกัน ‘หนำเลี้ยบ’ แสดงหนังทีวีให้กับค่ายดาราฟิล์มของคุณไพรัช สังวริบุตร ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี สำหรับนักแสดงหนุ่มอย่าง ‘หนำเลี้ยบ เสกศักดิ์’ เพราะมีผลงานออกมาให้ติดตามมากมาย เรื่องแรกคือสางเขียว เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เล่นบท ‘หนำเลี้ยบ’ ในเรื่องปู่สมเฝ้าทรัพย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และบทยักษ์แคะในเรื่องสุวรรณหงส์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และบทพราหมณ์จินดาในสิงหไกรภพ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ‘หนำเลี้ยบ’ยังมีผลงานการแสดงอีกมากมาย เช่น กิ่งไผ่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระอภัยมณี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แก้วหน้าม้า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โมกป่า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยทำงานกับดาราวิดีโอมานาน จึงสะสมประสบการณ์มากมาย และด้วยความสามารถบวกกับประสบการณ์ของเจ้าตัว ก็เลยได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้กำกับละครพื้นบ้าน ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งบทที่ทำให้หลายคนจดจำได้ก็คือบทบาทเจ้าเงาะป่า พอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี แฟนๆก็ยังจำกันได้ เรียกได้ว่าบทนี้ถือเป็นตำนานของละครพื้นบ้านในอดีตเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นภาพจำของตัวละครเงาะป่า และไม่สามารถมีใครมาแทนที่ได้เลยจริงๆ แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปี หลายคนก็ยังคงจดจำ ‘หนำเลี้ยบ’ หรือเงาะป่าคนนี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว เจ้าตัวยังเป็นถึงผู้กำกับละครพื้นบ้านด้วย ด้านชีวิตส่วนตัว ‘หนำเลี้ยบ คูณฉกาจ วรสิทธิ์’ หรือผู้รับบทเงาะป่าในละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้เปิดตัวภรรยาคนสวย ทรายจิราวัลย์วรสิทธิ์ ลูกสาวตัวน้อยๆของทั้งคู่ที่มีชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าน้องซีรีส์ในวัยสี่ขวบ กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดู จมูกโด่ง ตาคม ฉายแววนางเอกละครพื้นบ้านเลย ซึ่งทรายจิราวัลย์ภรรยาสาวของผู้กำกับละครพื้นบ้านอย่าง ‘หนำเลี้ยบ คูณฉกาจ วรสิทธิ์ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงอดีตนักแสดงดังที่เคยมีผลงานการแสดงในละครพื้นบ้าน หรือละครจักรจักรวงวงอยู่ไม่น้อย ซึ่งทั้งคู่ได้จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมาเป็นเวลานานกว่า เก้า ปีเลยทีเดียว